วันนี้น้องแตงโมจะพามาทำกล่องดินสอ ดี ไอ วาย ค่ะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือกระปุกดินสอ แล้วก็เป็นเกล็ดฟุ้งฟิ้งนะคะ เอาไว้ตกแต่งนะ นี่ถัดไปก็จะเป็นวิปครีมนะคะ เอาไว้บีบนะ วิปครีมเนี่ยผสมไปด้วยกาวกับดินเบานะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกของตกแต่งนะคะ พวก gift shop อะไรพวกนี้ แล้วถ้าใครคิดว่ามันน้อยไปแล้วมีของตัวเองมาเพิ่มเนี่ย ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะ นี่ก็มีหัวบีบด้วย อันนี้ก็คือเซตที่เขาให้มานะ นี่ ตอนแรกนะคะ น้องแตงโมจะทำเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามันทำยากมากเลยก็ให้พ่อช่วยบีบนะคะ
ใช่ นี่อันนี้พ่อก็ช่วยบีบนะคะ เพราะว่ารูปดอกไม้เนี่ยมันทำยากเกินไปแล้วมันใช้เวลานานนะ เดี๋ยวมันจะแห้งก่อน พ่อก็เลยช่วยบีบราดลงไปอย่างนี้เลย ถัดไปน้องแตงโมก็เอาช้อนปาดเหรอ
ใช่ แล้วก็เอาที่ประดับตกแต่งมาแต่งค่ะ
ใช่ นี่อันนี้น้องแตงโมก็ปาดเสร็จแล้วนะคะ ถัดไปน้องแตงโมก็ติดพวกแบบของตกแต่งอะไรพวกนี้นะน้องแตงโมเนี่ยจะเอาพวกฟุ้งฟิ้งเอาไว้ด้านหลังนะคะ ไว้ที่หลังเนาะ เพราะว่าเธอติดฟุ้งฟิ้งไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดพวกแบบ gift shop ลำบากนะ นี่น้องแตงโมก็ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ติดเพลินไหมตอนนั้นเนี่ยสนุกไหม
ติดเพลินมากเลย แต่ว่าถ้าใครมี แต่ว่าถ้าใครมีที่ประดับตกแต่งอีกก็เอามาติดได้นะคะ
เป็นของ ใช่ค่ะ นี่น้องแตงโมก็ตกแต่งไปเรื่อยๆเลย มีทั้งแบบลูกมุก มีกระต่าย มีรูปคน มีหลายรูปมากเลยนะคะ นี่น้องแตงโมก็ทำไปเพลินๆเลย แต่ต้องรีบใส่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งก่อน ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้น้องแตงโมทำเองหมดเลยนะเนี่ย นี่สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวถัดไปน้องแตงโมก็จะมาโรยท็อปปิ้งนะคะเพื่อนๆ นี่โอ้โห
มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหน
ใช่ อันนี้โรยไปเรื่อยๆเลยต้องโรยให้ทั่วๆนะ เพราะถ้าโรยอยู่กระจุกเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่สวยโรยไปทั่วๆเลยค่ะ นี่โอ้โหโอ้โห น้องแตงโมนี่ชอบมากเลยนะ อันนี้น้องแตงโมทำคนเดียวนั้นเนี่ยไม่มีพี่ส้มโอช่วย เพราะตอนนั้นพี่ส้มโอไปโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ พี่ส้มโอยังไม่เลิกเรียนนะ นี่น้องแตงโมก็ใส่เต็มเหนียวเลย โอ้โห คงสนุกน่าดูนะคะเนี่ยพี่ส้มโอเห็นแล้วอยากเล่นมากเลย โอ้โห เดี๋ยวมารอดูตอนแห้งกันดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหน อ่าส่วนใครที่มีของตกแต่งอย่างอื่นแล้วอยากเอามาตกแต่งนะคะ เอามาตกแต่งได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็แบบนี้เลยนะ น้องแตงโมเนี่ยก็มีบางอย่างนะคะ ที่แบบว่าเป็นของตัวเองแล้วก็เอามาตกแต่งนะ ถ้ามีอะไรก็เอามาใส่ได้เลย นี่อันนี้ตอนแห้งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่มันยังไม่แห้งเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดมือเอานะ นี่คือใช้ได้จริงเลยนะคะเอาไปใช้ที่โรงเรียนเลยนะ นี่สวยมากสวยมากน้องแตงโมคือพกเอาไปใช้ที่โรงเรียนเลยนะคะ นี่ต้องรอมันแห้งก่อนนะ